ห้าหนุ่ม
ห้าสไตล์
กับความต่าง
ที่ลงตัว
พบกับพวกเราทั้ง ห้า คนที่นี่ สถานีแห่งความสุข
เจ้ามือ
พี่อาร์ต
โอเค
ผมละ
นี่
ไม่ได้
ขึ้นอยู่กับไม้แขวนจริงๆครับ
สถานีทีวีพู
ทีวีพูล Station รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือรายการ TVPOOL Celeb Spy รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปสืบเสาะเจาะความลับของเหล่าซุปตาที่จะนำมาทุกท่านได้รับรู้ ไม่ว่าซุปตาคนไหนจะอยู่มุมใดของโลก spy ของเราก็จะตามไปสืบเสาะเจาะเรื่องราวของเขามาให้ท่านได้รับรู้ ซึ่งมีเพียงที่นี่ที่เดียวเท่านั้น แต่ก่อนที่เราจะไปค้นหาความจริงนั้น เราไปพบกับช่วงจับตายเซเลบ
หลังจากที่จิ้นกันจนถูกอกถูกใจแฟนละครเรื่องก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลสำหรับหนุ่มอเล็กธีรเดชและสาวจอยรินลณี งานนี้เกิดเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ ระหว่างหนุ่มน้อยกับสาวรุ่นใหญ่ โหย งานเนี้ยถ้าจิ้นกันจริงๆ ต้องเรียกว่าโคแก่กินหญ้าอ่อนอะไรแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากละครจบลงไป ก็ดูเหมือนว่าความสนิทสนมของอเล็กกับจอย จะไม่ลดหายจากกันไปเลยสักทีเดียว เพราะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มักจะพูดคุย นัดเจอกันตามประสาคู่จิ้นในละครอยู่ จนแฟนๆชักจะลุ้นขึ้น อยากให้ทั้งคู่เลิฟกันจริงๆซะงั้น ล่าสุด spy สุดหล่อของเดียน แอบไปส่องเจอเป้าหมายสดๆร้อนๆค่ะ ในขณะที่อเล็กและจอยควงคู่กันมาดูหนังรอบดึกด้วยกัน ทีแรกก็ไม่แน่ใจว่าใช่อเล็กกับจอย เลยตามไปส่องดูจนรู้แน่ชัดว่า ยังไงยังไงก็ใช่คู่นี้แน่นอน เฮ้ย เพื่อนกันที่ไหนควงกันมาดูหนังด้วยกันดึกดึกดื่นดื่นๆแบบเนี้ย เรียกว่าผูกขาดเป็นขาประจำไปแล้วสำหรับสาวมัดหมี่พิมพ์ดาว เพราะ spy ของเราได้ปาปารัสซี่บ่อยๆ นี่ล่าสุดได้มาอีกแล้ว ซึ่งชวนสงสัยว่าจุดนี้สาวมัดหมี่เขามีหวานใจเป็นตัวเป็นตนเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วแน่ๆ และเดี๋ยวจะหาว่าเดียนะใส่ร้ายป้ายสี วันนี้มีหลักฐานเด็ดมานำเสนอค่ะ ขณะที่กำลังเดินช้อปปิ้งสวยๆเลิศๆอยู่ ก็ด้านไปเจอเป้าหมาย เดินควงกันมากับหนุ่มสุดหล่อ และที่สำคัญนะ ยังสนิทกันเวอร์ๆถ้าไม่เชื่อไปดูกันซะให้เต็มตา เห็นไหมล่ะ ว่าความสัมพันธ์ต้องมากกว่าเพื่อนแน่นอน อุ๊ยอุ๊ยยิ่งซูมก็ยิ่งชัด ผู้ชายที่มัดหมี่ควงมา ทั้งหล่อและดูดีมากอะ ตายและเรียกว่าความรักก็เลิศละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ก็จะได้ on air เร็วๆนี้อีก มันช่าง lucky in game และ love ฝุดๆอะ โอ้ยหนุ่มเต้ยจะอิจฉาปะเนี่ย
นักแสดงที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อย จนเติบโตเป็นสาวสวย และเมื่อเธอได้โด่งดัง สัดส่วนใบหน้าของเธอก็ได้เปลี่ยนไป จึงเป็นที่แน่นอนค่ะ ที่ใครหลายคนจะต้องจับตามองเธอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่ยังค้างคาใจอยู่ของใครหลายๆคน เราจะมาหาคำตอบในเรื่องนี้กัน กับนางเอกร้อยล้าน
วันนี้ทางเราได้รับคำสั่งให้ตามติดสาวสวยเสียงใส ดีกรีนางเอกร้อยล้านในเรื่องประเด็นศัลยกรรมของเธอ จริงหรือไม่เราจะไปตามหาคำตอบกันในวันนี้ครับ หนูนาหนึ่งธิดา หรืออีกชื่อหนึ่งคือโรฮันนาโสพล ที่เธอกำลังถูกจับตามอง เพราะสาวน้อยคนนี้ เธอก้าวกระโดดขึ้นมาจากสาวน้อยถักผมเปียที่แสนธรรมดาที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักสักเท่าไหร่ กลายมาเป็นนางเอกร้อยล้านภายในชั่วข้ามคืน จากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง จี ที เอช
เฮ้ยกาแฟมาแล้ว
ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มาชิมถึงที่ค่ะ
ผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แล้วคุณก็ไม่โกรธด้วย อีหนวด หูกลาง นมแบน ตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่ ศอกดำเข่าด้านหน้าบานอย่างกับลิง โกรธปะ
ไม่โกรธ
เออหนุกดีว่ะ
เพราะเธอก้าวสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กด้วยความน่ารัก สวยแบบใสๆ ฟันเหล็กเด็กแนว ตามสไตล์ของเด็กสาวยุคนี้ บวกกับเสียงเล็กแหลมที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเธอ จึงทำให้มีคนจดจำเธอได้จากละครซีรีส์ที่เธอเคยแสดงก่อนหน้านี้ครับ
เออวันนี้เนี่ยพี่ออกไปก่อนเมืองไทยมาหรือยังอะคะ คือไม่ย่อมหมายถึงพี่ออกไปเที่ยวเมืองไทยมาหรือยังอะค่ะ ถ้าพี่ยังไม่ได้กอดเมืองไทย พี่กอดมายอมแทนก่อนก็ได้นะคะ
และนับว่าเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้ เมื่อมีนักแสดงที่กำลังโด่งดัง และกำลังเป็นที่จับตามองของวงการ มักจะต้องมีคนขุดคุยเรื่องราวในอดีตของเธอ เพื่อหวังจะทำลายชื่อเสียงของเธอให้ดับลงในช่วงจังหวะเวลาที่เธอกำลังเป็นที่รู้จักในวงกว้าง โดยการปล่อยข่าวในแง่ลบของเธอครับด้วยความสวยขึ้นจนดูผิดหูผิดตาจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ทำให้สาวหนูนายิ่งถูกจับตามองจากขาเมาส์ เปรียบเทียบใบหน้าของเธอจนกลายเป็นประเด็นฮอตขึ้นมา เกิดการลือลั่นให้แซ่ดสนั่นเมืองว่าสาวหนูนานั้นแอบย่องไปทำศัลยกรรมมา
พี่ว่าน่าจะใช้นวัตกรรม พี่เชื่อว่าดาราทุกคนต้องทำบางทีเราอย่าลืมสิเวลาเราเห็นหน้าตัวเองในกล้อง เราอาจจะแบบยังจมูกไม่สวยมองด้านข้างจมูกยังไม่สวยมันยังเป็นชมพู่ไปคางยังไม่คมหน้ายังไม่สวยเท่าที่ควรมันต้องทำพี่บอกเลยดารา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำทุกคนอีพวกบอกไม่ทำ ยกเว้นแต่พวกดาวตลกถ้าดาวตลกเนี่ยไม่ทำเพราะเขาขายความเหี้ยความน่าน่าเกลียดอยู่แล้วไงเขาขายความฮาคนเห็นหน้าเขาหน้าเหี้ยคือตลกแต่ถ้าเกิดไปทำปุ๊บจบหมดทุกตัวแต่ถ้าเกิดนางเอกพระเอกหรือว่าดาราตัวประกอบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามทำทั้งนั้นค่ะทุกคนต้องทำ เป็นพี่ถ้าพี่ได้เล่นละครแล้วหน้าพี่อยู่ในกล้องแล้วมันไม่สวยหรือสวยน้อยกว่าคนอื่นเป็นเธอเธอจะทำไหมล่ะ เป็นเราเราก็ทำ คือถ้าเกิดถามว่าส่วนไหนของใบหน้าเนี่ยมันก็ต้องเอาหน้า before after มาดูแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะทำจมูกบางคนอาจจะแบบว่าฟิลเลอร์คางบางคนอาจจะลด fat ที่แก้มด้วยการฉีดสลายไขมันบางคนอาจจะร้อยไหมบางคนอาจจะฉีดโบท็อกซ์บางคนอาจจะทำทุกอย่างแต่ดาราเขาจะมีเทคนิคในการทำจมูกคือเขาจะค่อยๆทำ เช่น จมูกเขาไม่มีเขาก็จะค่อยๆโด่ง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 ขึ้นมาให้ดูว่าอ๋อเป็นสาวขึ้นนะไม่ได้ทำนะแต่ทำทุกครั้ง แล้วก็หน้าเปลี่ยนทุกครั้ง
และเพื่อให้พ้นข้อกล่าวหาที่ใครหลายคนสงสัยในเรื่องดังกล่าว สาวหนูนาเลยจัดการอัพรูปตัวเองในวัยเด็กลง Instagram ซะเลย พร้อมข้อความที่ดูแล้วเหมือนจะจิกกัดแบบเบาๆแค่นี้คงชัดเจนพอที่จะไขข้อข้องใจสำหรับใครหลายๆคนได้บ้างแล้วล่ะครับ เพราะสาวหนูนายืนยันอย่างแน่วแน่ว่าเปล่าอัพหน้าจริงๆ แต่คงเป็นเพราะว่าเธอผอมลง ถอดเหล็กดัดฟันออก อีกทั้งสาวหนูนายังมีคุณแม่ที่คอยจัดแจง ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของเธอ พร้อมการบำรุงผิวพรรณของเธอ จนเปล่งประกายออร่า จนเป็นนางเอกร้อยล้านนั่นเองครับ
เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีผลงานมากก็ถูกจับตามองแล้วพูดกันปากต่อปากว่าเธอนั้นสวยขึ้นกว่าแต่ก่อนด้วยฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเธอก็สามารถลบเรื่องนี้ออกไปได้เรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมในครั้งต่อไปแต่ตอนนี้พบกับช่วง You Spy เป็นช่วงที่ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอกับดาราที่ท่านชื่นชอบมาได้ที่อีเมลของเราที่ ที พู เซเลบสปาย แอท ทีพูเมล ดอท คอม เพียงเท่านี้ท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในทีม spy ของเราละค่ะท่านยังติดตามเราได้ที่แฟนเพจ Instagram ที่ ที พู เซเลบสปาย และสปายเนเน่ขอลาไปพร้อมกับช่วง You Spy วันนี้สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจเอาพร้อมกัน โอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ช่วยบอกฉันทีสิ ฉันทนอยู่ต่อไปไม่ไหวอีกแล้วว่าช่วยฉันด้วยสิ
คราวนี้เธอพยายามหนีออกจากทางสวนครัว
นี่เธอไม่เหนื่อยกับความดื้อรั้นของเธอหรือไงฮะวากัส ไม่ค่ะ
ติดตามชมซีรีส์ The Voice of Freedom ร้องล่าฝันเฮเลนิต้า เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง Thaitv